What the fuck?
แต่ว่าอยู่เปล่า
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ รู้ป่ะไอ้นมมาเล่นนมเล่น
ได้ครับ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เหมือน มันเป็นเรื่องเก่าครับที่เขาเอามาเล่นกันใหม่แล้วทีนี้
อ่า
ก็เลยเคลียร์ปัญหากันวันนี้เลย
อ๋อแล้วเป็นแล้วสรุปเป็นไง
บสรุปเคลียร์กันจบแล้วครับเดี๋ยวเขานัดจ่ายเงินอะไรกัน
จบแล้ว
ใช่จบแล้ว
2.5 ล้าน
คำร้อนจ่ายเหรอ
ใช่เขาเรียก3 ล้านทำไมต้องต่อ
อืม
ก๊อตมาวันแรกอะไร พูดติดอ่างนิดนึงนะก๊อต ได้แบบยังเต็มถังอยู่
อันนี้นินทานะแอบนินทา
โอ้เอ้ยผมเซนติกับเขาเสียก๊อตอะน่ารัก
เสียไอ้นุ๊กมาล้อเลียนอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมไม่ยอมเสียมานี่เลยไอ้เหี้ยนุ๊กมาล้อเลียน
โอ้ย
มึงคุณมาล้อเลียนพ่อผมได้ยังไงวะ
ผมไม่ได้ล้อ
คุณอยู่แก๊งเดียวกันคุณก็ไม่มีสิทธิ์มาล้อเลียนพ่อผมนะผมบอกให้
ผมรักเสียแต่เสียก็รู้ใช่ปะ
ไม่ได้เพนในตัวไป
อะไรนะ
เสียก็รู้ผมรักเสียใช่ปะเสีย
เสียง่ายๆไอ้นุ๊กมันบอกเสียมันล้อผมบอกให้มันล้อไอ้เหี้ยนุ๊กอ่ะมันบอกว่าเนี่ยก๊อตยังเหมือนเดิมเลยยังอ้างเหมือนเดิมเลยเนี่ยพูดอย่างเงี้ย
โอ้ใครพูดอย่างนั้นเสีย
อ่ะดูดิ
จริงจริง
เสียอ่ะผมฟ้อง
เสียก็รู้อ่ะเสียอ่ะแล้วแต่
เสียไงเดี๋ยวผมเองคนในแก๊งผมเอง
เอาเลย
10,000ไอ้นุ๊ก
เอ้า อะไร10,000
ถูก
10,000ไง โดนเจ็บค่าคำพูดพูดจาไม่ดี
คนในแก๊งมึงก็
ผมพูดไม่ดีตรงไหน
ไอ้ที่
อ่ะเสียเอาไงคำถามเสียแค่นั้นแหละเอาเสียจะเอายังไง
ร้อยหรือว่าเอาให้เป็นร้อย
10,000นุ๊กให้บิลลี่อ่ะ ไม่ได้หรอ
ถูกปะล่ะเสียถูกปะล่ะถูกปะล่ะเสียถูกปะล่ะ
เสียผมโดนทุกวันเสีย
อ้าวดูดิ บิลลี่นะเว้ยมึงให้บิลลี่ไม่ได้เหรอแค่10,000เดียวเนี่ย
เอางี้5,000เรื่องจบ
โอเครู้เรื่อง
7,000ไป
359
เอ้ยเสียเปล่าๆเลยนะ
359 359
ไปตู้ใหม่ปะ
เขายอมเหรอครับเสียสรุป
ใครที่ได้ไปตู้ใหม่เอาเพนให้พิงหน่อย
ใช่เขายอม
ที่จริงคนนึง
แต่เขาก็ยอมอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวเราไปพร้อมกันก็ได้ไป
300เลย
ผมรู้เลยว่าเขาจะยอมดูจากการคุยก็แบบเขาไม่นี่แล้วเขาไม่เอาอยู่แล้ว
ก็เลยนะก็เลยตัดจบไปบอกว่าถ้าเกิดนั้นก็จ่ายถ้าไม่นั้นก็ตี โอ้ตอนแรก
อันนี้คือจะเปิดไล่เก็บโจทย์ยัง
อ่ะ
จะเปิดไล่เก็บโจทย์ยัง
ว่าไง
เดี๋ยวพักก่อน
ไม่แต่ผมคิดไว้แล้วแหละผมรู้อยู่แล้วแหละว่าเสียกล้าแต่พวกไอ้ตู้ไม่กล้าหรอกกระจอก
เฮ้ยเราก็
ถ้าเป็นไอ้ตู้คนเดิมอ่ะมันเปิดหมดแล้วผมบอกให้
ไอ้ตู้มันเอาให้ไอ้ตู้
ตู้มันเอาให้ตลอดแต่เดี๋ยวนี้ตู้มันเป็นอะไรไม่รู้พี่ถูกปะล่ะ ถูกไหมล่ะเสียก็รู้
ไง
เดี๋ยวดูดิเอาดิทำตัวเป็นนิวจิ๋วไงใส่ร้องเพลงไงเดี๋ยวนี้
ไอ้ตู้อาจจะโตขึ้นไง แบบว่า เขาห่วงคนในแก๊งเปล่า
มันห่วงตัวเองไอ้เหี้ยตู้อ่ะบอกให้ มึงมาดิดิไอ้จุ้งมาดิดิ
อะไรกันผมผิด อันนี้ผมผิดอะไรกัน
ใส่
ไม่ก็บอกแล้วรอมันกระแทกกันก่อนมันไม่กระแทกกันเลยช่วงเนี้ย
มึงกระแทกบ่อยน้อง กูรู้หน้าก็รู้แล้วกระแทกบ่อย ถูกปะล่ะ
ไม่บอกไม่กระแทกเลยตั้งแต่เรื่องนู้นน่ะ airdrop อ่ะมันเป็นเดือนเล่า
อะไร มึงพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย ดูดิเสียดูดิเด็กมันไม่รู้ของอย่างเงี้ยดูดิเสียเอา ดูดิถ้าเป็นเสียนี่เสียชวนไปนวดแล้วนะถ้าเป็นเสียเมื่อกี้พูดเสียชวนไปนวดแล้ว
ทำไมหรอ
ดูดิ เศร้าว่ะ อันนี้ก็คือจบเรียกเขาเท่าไหร่
เอาไปไงนะพี่
เรียกเขาเท่าไหร่
เรียกเขาไป3แต่บอกให้เขาต่อรองได้เขาต่อรองเหลือ2 ล้านแล้วก็เลยบอกว่า2.5 ล้านผมก็เลยว่าถ้าเกิดต่ออีกก็ขึ้นอีกแล้วนะ
ถือว่าแก๊งผมเรียกน้อยสุดแล้วนะเอาจริง
ไม่จริง ไม่จริงน้อง
ใช่ถูกครับ
พี่เรียกถูกนะพี่เรียกน้อยกว่า
เนอะล้านกว่าแต่ตอนนั้นที่พี่เรียกกับมันกี่เดือนแล้วอะ 3-4 เดือนที่แล้วอะ
แต่ดูดิอาเสียดูดิอาพวกเดียวกันยังมาแซงกันอีกอะเสียดูดิ
อะไรแต่อะไรก็มัน
เสียดูไอ้ตู้ดิเนี่ยดูดิเห็นป่ะพวกเดียวกันยังแซงกันอีกอะเสียดูดิโอ้โหเสียเด็กเสียไม่ไหวเลยอะเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเด็กเสียผมบอกให้
ตู้ใจเย็นน่ะ
ดูดิ มันลิดกันได้อะมันทำกันลงอะเดี๋ยวนี้
ทำกันลงเลยไงพี่บิลลี่
แบบไม่
เดี๋ยวเขารอเราอยู่ที่ตู้ใหม่
ใครรอ
เพื่อนของมันอยู่ในตัวเนี่ยพวกเนี้ยสองคนน่ะไม่มีรถไป
เสียก็แจกของไปเลยเล่น airdrop
กูไม่ได้ถือมาตู้
แจกของไปแล้วเล่น airdrop ไปเลย
ตะกี้เอาง่ายๆเลยนะเสียไม่เข้าแก๊งให้เสียคุยละ เสียยังเป็นคนนอกแก๊ง
เออไอ้เหี้ยแล้วกูพูดชอ
ไม่แต่เขารู้กันไงเขารู้กันอยู่แล้วคนเขารู้กันอยู่แล้วพี่
ที่ขนมาเหรอ
ถูกปะล่ะ คนเขารู้กันอยู่แล้วก็จีเขารู้กันหมดแต่ว่าหัวโนโตมันต้องมีไอ้ก็จีคนเดียวเท่านั้นเลยเว้ย
เฮียลืมเลยเฮียพูดแบบช็อตเฮียตัวเองยังใส่เสื้อนอกอยู่เลย ชื่อยังไม่มีสภาเลยเฮีย
จอดต้องไหลไปตามน้ำกัน
แต่ไม่มีใครสงสัยนะเมื่อกี้คือไม่มีใครสงสัยเลยนะผมบอกให้ แล้วเสียทำอะไรต่อครับวันนี้ยาวไหมวันนี้อยู่ยาวไหม
น่าจะยาวเดี๋ยวเนี่ยพาน้องๆไปตู้แป๊บนึงแล้วเดี๋ยว
โอเค
กินข้าวแป๊บเดี๋ยวก็อยู่ยาวเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันดึกๆดีกว่าเรา
เมามอย
ทำงานก่อนเดี๋ยวทำงานก่อน
โอเค
เดี๋ยวลงโป๊เราเมามอยกัน
โอเค
ไปไอ้บอส ไอ้ซันเหรอ
พี่คุณนั่น
เอาพี่คุณเหรอไม่ใช่ เหมือนซะด้วย เอ้าไอ้บอลเรื่องกูเต็มเฉยเลยวะเรื่องมึงเต็มปะ
เอ้าเต็ม
เออเต็มได้ไงวะ
วัด
สภาน่าใช้เบสซิ่งมั้ง
ผมว่าไอ้นี่เปล่าไอ้ตัวอ้วนอ่ะ
อ๋อเออน่าจะเล่น แต่ถือว่าเป็นผลพอได้แล้วไว้น้องคิดเยอะ
เด็กที่มากพี่
ของฟรีอะไรก็ชอบถูกละ
ถูก ผมก่อเต็ม อย่าทำผมล้ม
กูอ่ะไม่ขับล้มหรอกมีแต่คนแล้วชอบขับมาชนกูไอ้สัตว์
เสาอันเท่าเนี่ยเท่านิ้วก้อยอ่ะพี่ไปชนมันล่มอ่ะพี่จำไม่ได้เหรอเสาแบบเนี้ย
เราไปปล้นคนหน้าเรเบลปะแบบปลอมตัวปล้นเฉพาะหน้าเรเบลเอาปะ
หน้าเรเบลเหรอตึงๆเลยนะ
เออ
ไปสองน่าจะโดนถ้าสามอ่ะได้
โดนแล้ว ไม่แต่เราก็เอาแต่ตัวนอกดิเอาตัวนอกดิมาเอาตัวแก๊งดิ
อ๋อ
เอ้ยแต่เมื่อกี้น้องกูโทรมาบอกว่านากาซากิไอ้นี่ว่ะขอไปวนไปดูตกปลารอบได้ปะ เขาบอกนากาซากิไปไล่ที่ไว้ไปไล่ที่พวกน้องกูที่กูตกปลาเขาบอกที่เขา
ไม่ใช่เหรอ
เออแต่ว่าน้องกูไม่หนีไม่ย้ายแต่คนอื่นย้ายหมดเลยแต่กูจะเข้าไปดูไง นักเลงตกปลาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยพี่ผมปลอมตัวก่อนได้ปะ
ไม่ต้องปลอมเราไปดูเฉยๆเราไม่ไปทำอะไร
ไอ้นี่แวะร้านเสื้อผ้ามันมีป่ะ แป๊บเดียว เปลี่ยนผมไม่ใช่
ร้านเสื้อผ้าหรือร้านไอ้นี่
ร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้า
ร้านเสื้อผ้าจะมึงเปลี่ยนผมนะ
ผมเลือกผมไปแล้วไง
อ๋อ สวัสดีครับ
ตรงกุยมาแล้ว
ทรงก๊อตเลยอ่ะอันเนี้ย ทรงสก๊อตเลยอ่ะ
แต่หน้าผมโหลทำไงก็เหมือนคนนู้นคนนี้คนนั้นคนนั้นไปหมดอ่ะ และความเหี้ยคือคนในแก๊งผม แม่งเปลี่ยนทรงผมเดียวผมสีเดียวผมไม่ว่าไง
Yeah, all day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.